พักโฆษณาค่ะ
เติมค่ะ
ไม่ระบอกกระทะ
เปลี่ยนละค่ะ เปลี่ยนไปสามประทานละค่ะ
คุณหญิงละละนานะคะ
บอพีกบอพีก สวัสดีค่ะ มากินอย่างเดียวจ้ามือนี้
<laughs>
งานนี้มันเปิดสี่โมงแรงปิดสี่ทุ่มเขาก็อยู่ฮอดสี่ทุ่ม
มือเขาร้านไปได้ค่ะติดไป
เพราะว่า
เว้าพื้นคน แต่ว่าเสียใจค่ะเว่าได้เรื่องความจริง อันนั้นถ้าเติมสีใส่ไข่นี่ว่ามี
เพราะแม่แม่มักเว้าพื้นซื่อๆเด้แต่ว่าแม่จะบ่ใส่ไฟ แต่ว่าเอาเรื่องจริงมาเว้าพื้น
แต่มันไม่ใส่ไข่ค่ะ
แต่บ่เคยใส่ไฟ
เอาเรื่องจริงมาคุยกันบ่
แม่นอาจจะมีเติมนิดหน่อยเพื่ออรรถรสในการรับฟังของท่านผู้ชม
บอกให้ป่านพันตัวดากเลยมีแต่ความจริงเท่านั้น
แต่ว่าจริงๆต้องมีแต่ความจริงถ้าคนไหนรับได้ก็คือก็คือโอเคเพราะว่า
ดูสิหุ่มบดใส่บดหุ่มนี่
เพราะว่าเรื่องของเจ้าของก็บ่เคยปิดบัง
คุณหญิงละละนานะครับอ่านคู่แฟนไปใส่มือหนึ่ง
ฮะ
แฟนไปใส่
มื้อนี้นะ ใคร
เจ้า
แฟนเป็นนวดอยู่อำนาจค่ะ แล้วแฟนจะมาเจอกันที่มหาเฮง
โอเค
เพราะวันนี้เราจะไปดูตัวนักร้องกันค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวแม่อยู่นาตามมาตบนะคะ
ค่ะ เราจะไปดูตัวนักร้องกันที่มหาเฮงและโคขุนค่ะ
โอ้
เลิ
ย
ศ
ไปไหนหม่องหัก
ไปกินแจ้งความจะทุ่มหนึ่งบ่
บ่กินเหล้าบ่กินเบียร์เด้ จะไปทุกงาน
สามารถกินบุญโฮมได้แล้วไปสามารถไปกินแก้วห่อนต่อโคขุนได้ ใช่ไหมนุชซี่
อีหลีแม่
เราทำมาแล้วเนาะ ท้องเนียนๆยุ่งสิ
เบี้ยงข้อกินได้
กระท่องเนี่ยเราไม่จะอยากนอนดิเอากินข้าวเช้าเอเล็ก
นี่ออกจากนี้สี่ทุ่ม เป็นโคขุน
เดี๋ยวพี่น้องให้เพิ่นเก็บเลย
สั่งแก้วห่อนกาแฟสัตว์
ตั้งเจ้าหอนก็
แม่เลย แต่สามารถกินเหมือนของของเกียบซี่จาน
กระสิโพดแตก
นี่หลี
ร้านบุฟเฟ่ต์แตกแล้วมันนี่
ปวดนี่หลี
ปลาหนุด
เริ่มหลามันติดไปแล้วพ่อให้เขา
รูปเพ้อเพ้อรด
วันเกิดนุชซี่ไงมากินย้อนหลัง
เออวันเกิดนุซี่
โอ้ยอดหลัง
เกิดไรมือครับ
ตามมือแล้ว
เอาแม่บ้านว่างไง
คุณหญิงรัตนามาเองนะครับวันนี้
อ่า
ร้านหมูแทบแตกแน่นอน
ล่าสุด ยำล่าสุดยำได้แบบคุง
ขอย่ำเลย แต่มันเหี่ยต้องแต่เหิง มากับน้องการน้องตัวเล็กลูซี่
บอกเขามาเจอ เงียน
แล้วก็
เงียน
นี่แม่บอกเติมทางด้วยจ้า
แม่แอนนะคะ แล้วก็เอ็มเล็ก
เยอะเหียนเลยนะ
ฟังผลเปลี่ยนนั่นแต่กระทะรอบนึงแล้วดำปีปีแล้ว
ไม่ยัง เอาเขียนนะ ฉันแขนสั้นคอสั้นอยู่ ขาสั้น
กินประมาณนี้นะคะกุ้งจะเลอะเทอะนิดนึงเพราะว่าแกกุ้งนะคะพี่น้องค่ะ